วันนี้มารีวิวการโหลดฟินยาวฟิน freediving ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตนะคะ หน้าตากระเป๋าของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขาไปเราเลือกไปกับสายการบิน thailionair นะคะ เพราะเขามีให้โหลดกระเป๋าฟรี 10 กิโลช่วงนี้ แล้วก็ carry on อีก 7 กิโล ก็ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ พอเคาน์เตอร์สายการบินเปิดให้เช็คอินกระเป๋า เราก็เอากระเป๋าฟินไปวาง แล้วเขาก็จะถามว่าของข้างในคืออะไรคะผู้โดยสาร เราก็ตอบไปว่าเออเป็นฟินยาวค่ะ ตีนกบสำหรับดำน้ำ เจ้าหน้าที่ก็ถามกลับมาว่าเราจะถือสัมภาระเองไปโหลดหน้าเครื่องไหม เราก็บอกว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวถือไปโหลดหน้าเครื่องเอง พอถึงเวลาขึ้นเครื่องเราก็เอากระเป๋าฟินฝากไว้ที่พี่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ เขาก็จัดแจงเอาสัมภาระเราไปเก็บให้ แล้วก็เราก็เดินมานั่ง พอลงเครื่องก็รถคันนี้ก็จะเอากระเป๋าฟินเราออกมา แล้วก็ไปรอรับที่สายพานได้เลยจ้า น้องก็มาถึงโดยปลอดภัย และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของฟินที่เราแบกมาจากกรุงเทพค่ะ พอขากลับเราเลือกกับการบินไทยค่ะ เพราะว่าเขาให้โหลดกระเป๋าฟรี 30 กิโลนะ ก็สบายเลยทีนี้ ทีนี้เราก็ให้เขาโหลด 2 กระเป๋าไปเลยค่ะ เดินตัวปลิวเข้าไปนั่งในเกตได้เลย เป็นครั้งแรกที่ได้นั่งการบินไทยเลยนะ เราชอบนะ มีของว่างเสิร์ฟ มีน้ำส้ม น้ำชา กาแฟให้เลือก แล้วก็ที่นั่งก็กว้างดีด้วย ไม่อึดอัด กับไฟล์ดึกนะคะ ก็จะเห็นวิวข้างนอกเป็นดวงไฟระยิบระยับกรุงเทพยามค่ำคืน ถึงสนามบินก็ไปรับกระเป๋าที่สายพานได้เลยตามปกติจ้า